สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ขวัญใจแฟนมีจัดกิจกรรมค่ะพี่น้องค่ะ มากันเลยค่ะ
กิจกรรมปฐมนิเทศครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังทำกิจกรรมอยู่นะครับ ความวุ่นวายของแต่ละกลุ่มครับ ตอนนี้กำลังทำกิจกรรม สอบสอบท้าลง แม่โค แม่โคทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
แม่
เดี๋ยวเราจังหวะ
เอาอีกชั้นหนึ่งสูเอาแบบนี้
ผลงานเพลงช้าๆ เพลงใหม่ครับ เป็นผลงานเพลงใหม่ครับของพี่แอมนะครับ
พี่เบียงหลักว่า โป๊ะโป๊ะลงมาพี่เลย พี่น้องกับมันดักที่นี่โป๊ะ
ปลายขามันสิฮอดบ่นี่ มันมีขาฮอดบ่นี่อ๋อ
ยกมาเลย กลุ่มที่หนึ่งยกมาตรงนี้ ยกเลย หันหน้าไปฝั่งโน้น อ่ะ บ้าง โอเค กลุ่มที่หนึ่งเสร็จแล้วครับ เหลือเวลาอีก 9 นาที
ว่าไหนแม่
พอนะครับ ส่งแล้วกลับไปนั่งที่เดิมก่อนนะครับ
เมาข้าง เมาข้าง
ตอนนี้
เอาค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แหละค่ะ ฝากติดตามช่องน้องโค้ดวิชาพรด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก
ติดกล้าหมอลำขวัญใจแฟน
เพชรกล้า
หมอลำขวัญใจแฟน
หมอลำขวัญใจแฟนนะคะพี่น้องคะ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ